ครับ มันจะมีการเปลี่ยนเหยื่อเกิดขึ้นเฮ้ย เราได้ปลาแซลมอนยักษ์แล้วครับคุณผู้ชมครับการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับมันคือปลาแซลมอนที่ทุบสถิติของรัสเซียครับมันใหญ่มากครับเบ็ดจะหักเลยแล้วครับคุณผู้ชมไม่รู้จะแก้สถานการณ์ยังไงมันไปไม่หยุดเลยครับ โอ้ไปได้แล้ว เอ็นจะหมดแล้วครับทุกคน มันคือแซลมอนยักษ์ขนาด40 กิโล มันสู้เบ็ดมากครับคุณผู้ชมครับเอาแล้ว ถ้าเรือไม่ตามนี่คือหมดสปูนเลยนะครับมันออกขวาครับมันออกขวา โอ้โหไปนู้นแล้วทุกคนตามครับต้องเอาเรือตามเท่านั้นครับอุปกรณ์ที่เรามามันไม่ใหญ่พอที่จะรองรับแรงกระแทกของปลาแซลมอนไซส์นี้ได้ครับ เราอยู่ไหมเราอยู่ไหม นี่ครับโอ้โหใกล้แล้วครับใกล้แล้วได้ตัวเขาหรือเปล่า โอ้ no พระเจ้าหลุดครับคุณผู้ชมครับโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยครับนี่ครับดูรอยฟันเขาเห็นไหมครับอันนี้น่าจะเป็นหนวดของเขาครับ เป็นหมอยของแซลมอนครับคุณผู้ชม น่าจะเป็นแซลมอนที่ลืมแว็กโอ้พระเจ้า ปลาแซลมอนยักษ์ที่เราตามหาที่รัสเซียได้หลุดออกไปต่อหน้าต่อตามันเริ่มท้อแล้วครับ
กับแดกเข้าด้วย
กลับบ้านแดกเหล้าดีกว่าไม่ใช่ครับท้อไม่มีลิงถือเดี๋ยวผมจะสู้ต่อไปแล้วเอาแซลมอนยักษ์มาฝากคุณผู้ชมครับโหไม่น่าเชื่อเลยนะพี่ฟิตนะน่าจะมี40 กิโลได้โอ้ my god